มามาครับพี่น้องครับแซ่บๆกับจ่าบอล จ้ำแจ่ว สวัสดีครับพี่น้องสู่หูสู่คนครับผมมาพ้อกับจ่าบอลอีกแล้วพี่น้อง มื้อนี้จ่าบอลพาพี่น้องมาแซ่บๆครับผมกับซุปหางวัวเด้อพี่น้องเด้อ อ่าแนวมักแล้วก็บ่ได้กินโดนพร้อมพี่น้องแต่ก่อนนี่อู้ดูขนาดเลยอ่ะพี่น้องครับมาแซ่บๆนำกันกับจ่าบอลพี่น้อง จ้ำน้ำซน อืม นี่ จ่าบอลต้องซิมซิมน้ำซน เอาแบบเปื่อยๆเลยพี่น้องเด้อ อืม มามาครับพี่น้องครับแซ่บๆกับจ่าบอล จ้ำแจ่ว อืม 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 เป็นคอๆ อืม แซ่บๆโลด อืม จางคักพี่น้อง แนวบ่ได้กินโดน มากินเทื่อหนึ่งก็โอ้อย่างคักอย่างแซ่บเลยล่ะ อืม อืม หางใหญ่ๆพี่น้องหางใหญ่ๆแซ่บๆโลด อืม เปื่อยแห้ง หนังยุ่ยๆ อืม เป็นคอๆเลยพี่น้อง เปื่อยยุ่ยแห้งคักมื้อนี้อืม ปานวุ้นเลยนะ อืม เนี่ย อืม อันนี้หลุดออกเลยกระดูก หลุดออกก็ง่ายเลยล่ะบัดทีนี้ ม้วนเบิด เสียบๆโลดล่ะ จุ่มลงไปเลยพี่น้อง อืม เบิ่งแจ่วโลด เผ็ดๆแซ่บๆ อืม บ่ได้ยำยาก เมนูแบบนี้พี่น้อง ลึดเลยนะ อืม เคลียร์พื้นที่กัน เอาใส่เลย เคลียร์พื้นที่ อืม อืม หลุด อื้อหือ เปื่อยหลาย ติดนำแข้ว <laughs> ซุมคอน้อยๆ พอละคำเลยพี่น้อง อืม เอาครับพี่น้องครับ มื้อนี้จ่าบอลพาพี่น้องมาแซ่บๆกับเมนู ยอดฮิตกันแล้วกันเนาะพี่น้องตะกี้นี่ผม จัดทุกอาทิตย์เนาะช่วงนี้ก็ทางเนี่ยนะนะพี่น้องเนาะ เอาจังได๋ก็แซ่บๆคือเก่าครับผมกับซุปหางงัวเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้ เอาจังได๋คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับผมคลิปหน้าจ่าบอลสิพาพี่น้องไปอยู่ไปกินทางใดก็สิมาถ่ายสู่พี่น้องเบิ่งคือเก่าสำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณหลายๆที่พี่น้องติดตามรับชมขอบพระคุณหลายๆครับผม